ครับ ดอกดาวเรืองที่เห็นอยู่บนรถคันนี้นะครับเป็นดอกดาวเรืองของร้านเกษตร ล่ำซำนะครับ นี้เป็นเมล็ดพันธุ์เกษตร ล่ำซำสีเหลืองไข่นะครับ เป็นเหลืองไข่ Yellow Rocco นะครับเป็นของฤดูร้อน ดอกใหญ่แล้วก็ดมสีนวลมากเลยครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เลือกมาครับ เขาบรรจุถุงมาให้เรียบร้อยแล้วกำลังขนขึ้นมาอยู่นะครับ ที่ท่านเห็นหมด1คันรถคันวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 60,000 เศษๆนะครับไม่รวมดอกเล็กนี่ก็ประมาณน่าจะได้ถึง 70,000 ดอก ส่วนนี้ปลูกอยู่แค่10,000ต้นนะครับ ตัดวันนี้เป็นมีดที่3นะครับ ยอดทั้งหมด 60,000 ดอกเศษนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือ ล็อกโค ทองส้มล็อกโคนะครับ เกษตร ล่ำซำนะครับ ดอกใหญ่เหมือนกันครับดอกใหญ่ดอกสวยแล้วกลมแน่นมาก ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับปลูกได้ตามวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยรับรองว่าได้ผลผลิตตามขั้นตอนทุกอย่างเลย ส่วนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพแล้วนะครับเพราะเขาปลูกมาค่อนข้างนาน ก็ปุ๋ยยาที่เราแนะนำไปก็ใช้กันทุกตัวนะครับใช้ตามขั้นตอน ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับต้องการเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นกล้าดาวเรืองนะครับของเกษตร ล่ำซำก็ติดต่อ หาผมได้เลยครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไลน์นะครับหรือว่าจะโทรศัพท์หาผมโดยตรงเลยครับ 081 656 0129 หรือว่าท่านผู้ใดครับต้องการดอกไม้นะครับเป็นดอกดาวเรืองนะครับสวยๆแบบนี้ครับ ผมส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับแพ็คใส่กล่อง แล้วก็ส่งเคอรี่นะครับภายใน 1-2 วันดอกก็จะถึงเลยดอกไปถึงท่านก็จะ สวยครับสดยังใช้ได้อยู่ทุกๆดอกเลยนะครับ ถ้าไปถึงท่านแล้วมีอะไรเสียหายนี่ ทางเกษตร ล่ำซำของเรารับเคลมให้ทันทีเลยครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องการขนส่ง ใครสนใจครับรีบติดต่อเลยครับทั้งต้นไม้ต้นกล้านะครับเมล็ดพันธุ์แล้วก็ทั้งเป็นดอกดาวเรืองครับภาคใต้เราก็ส่งได้นะครับยะลาสงขลาปัตตานีเราส่งหมดเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจดอกดาวเรืองตอนนี้แห้งๆอย่างนี้ครับดอกใหญ่ๆสวยๆสั่งผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วเขียว
ชื่อแดงหมดแล้วใช่ไหม
ครับ เช็คหมดแล้ว
ได้หมดได้หมดขอให้นับมา เดี๋ยวพี่
เอาก่อน
เอาเชือกเขียว
เอาเชือกสีแดงให้ด้วย
นี่ไงเรือสีแดง มีอยู่หลงอีกอันนึง โอเคชุดนี้หมด เราจะเป็น ชุดแดง ทีเดียว
เอาพวงอะพวงอะเช็คแล้ว
เอาพวงก่อนก็ได้เดี๋ยวทับมาเลย
แล้วนั่นเขาจ้องจองคิว
สั่งจองก็ได้ไม่มีปัญหา เน้นขอไซส์ใหญ่ เหมือนเมื่อก่อนหนึ่งให้คนอ้วนนวดให้อ่ะไอ้ที่อะไรพิทัศน์นะ คนอ้วนที่บ้านอ่ะโอ้โหแค่โน้มนะโอ้ลั่น <laughs> ถึง ตรงนู้นเป็นไงพี่ อันเดียวกันไม่เท่าไหร่ ได้ เพิ่งเลิกงาน รวม โรย โรยหมดเลย หมดแล้ว
พวงละ500ลูกพวงละ500
โอ้ กะแวะเลย แต่ถ้าเจอคนนวดเป็นๆทีเดียวก็หายปวดหลังปวดเอวเลย
เยอะเหมือนกันนะเลย
นั่นสิ
ทำ60,000แล้วเนี่ย 60,000ต้นนะ ต้องทำดกขนาดนั้นเลย
อืมของอะไรนะของอะไรนะ
เดี๋ยวต้องทำสิครับ
อื ม
60,000ต้นนะครับ นี่ปลูก10,000ต้นนะครับเน้นเลย วันนี้ได้ดอก60,000กว่าครับ ปิดก็เดี๋ยว
25 บาทเอา25 บาทมัน15อยู่เลย
ทอนไหม
ไม่ต้องทอนละเกี่ยวขนมแล้วปะ
เอาไปเอามาทอนให้ยายไปไปทอนให้ยายคืน5 บาท เอาถึง5 บาทแล้วแต่ เอามา5 บาท เออหยิบมา นั่นแหละ เออนั่นแหละครบ
ขอถ่ายรูป อย่าเพิ่งถ่ายรูปลงหลุม สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับผู้ปลูกดาวเรืองมือใหม่นะครับ3ขวดที่ผมให้ท่านได้เห็นนี้เป็นขั้นพื้นฐานของการปลูกดาวเรืองเลยนะครับ ตัวนี้ครับเพียวหนึ่ง ท่านลงดินได้ประมาณ5วันแรกครับ 3-5 วันแรกครับพอเริ่มตั้งลำได้เราก็เริ่มฉีดตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ สร้างรากฐานให้เขามั่นคงนะครับให้เขา ได้เติบโตก่อนนะครับแล้วก็ ว่ากันขั้นตอนอื่นนะครับ2ก็คือแคลเซียมโบรอนตัวนี้แคลเซียมโบรอนนี่เป็นยาพื้นฐานสำหรับดาวเรืองเลยครับดาวเรืองนี่ ขาดยาอะไรก็ขาดได้ครับแต่ห้ามขาดแคลเซียมโบรอนโดยเด็ดขาดครับตัวนี้ครับ ฉีดตั้งแต่อายุ 7-10 วันขึ้นไปนะครับฉีดจนกว่าท่าน จะหยุดตัดดอกเลยนะครับต้องฉีดตลอดนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ปริมาณ20 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตร ตัวนี้ก็ใช้20 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรตัวนี้ก็คือ ยาป้องกันโรคพืชครับมือแพน ป้องกันโรคเชื้อราพวกรากเน่าโคนเน่าขาอ่อน โรคต่างๆที่เป็นโรคฝังในของดาวเรืองใช้ตัวนี้ครับโรคเชื้อราก็จะไม่ค่อยถามหาโรคขาอ่อน โรคไส้กลวงโรครากเน่าต่างๆใช้ตัวนี้ครับใช้ตั้งแต่อายุ15 วันขึ้นไปครับ ชุดเริ่มต้นนั้นฉีด3ตัวนี้แค่นั้นเองครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษครับ3อย่างนี้ 1,800 บาท ผมส่งให้ฟรี ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นพิเศษจริงๆครับผมจะแถมเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ผมจะแถมยาจับใบให้1ขวดเลยนะครับ หรือท่านคิดว่ายาจับใบท่านมีแล้วนะครับ ท่านต้องการเป็น ยาฆ่าแมลงครับยาฆ่าแมลงเบื้องต้นเลยนะครับคือสามารถฉีดคู่กันได้เลย แรกๆครับต้นเราออกมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีแมลงตัวเล็กๆครับมากวนต้นเล็กของเราครับใช้ตัวนี้ครับควบคู่กันไปเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เลยครับ4อย่างนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเอายาฆ่าแมลงหรือจะเป็นยาจับใบนะครับ 1,800 บาทผมส่งให้ฟรีเลยนะครับโปรโมชั่นนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับท่านสามารถเลือกสั่งได้เลยนะครับ 1,800 บาทเท่านั้นครับ